สวัสดีครับ FC ช่องคนริมโขง Channel นะครับ สวัสดีแฟนเพจ เสียงจากชายแดนริมโขงบ้านเฮานะครับผม วันนี้นะครับมาเดินตลาดนัดไทยลาวอีกแล้วนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปถึงข้างในเลยนะครับ ถ่าย บรรยากาศ ที่จอดรถอันยาวเหยียดให้ FC ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม จะได้ตัดภาพต่างๆรวมเป็นคลิปให้ FC ได้ดูบรรยากาศนะครับเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่มีโอกาสมาก็จะ ทำคลิปตลอดนะครับผมเราจะข้ามถนนนะครับ เนี่ยจอดรถยาวเหยียดเลยครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับผม ริมถนนนะครับ ส่วนลานจอดรถของเทศบาล ก็มีนะครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถของเทศบาลนะครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยมันไม่เคยที่จะว่างหรอกครับ ตรงนี้ครับเต็มตลอดนะครับ ต้องจำเป็นต้องได้จอดริมถนนกันนะครับ ก็อยากจะฝากให้ทางเทศบาลนะครับ ดูแล นะครับ ความปลอดภัยด้วยอะไรด้วยนะครับ ในวันนี้เจ๊บุญส่วนก็ไม่มานะครับ ปกติร้านขนมครกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะไปตรงไหนนะครับ เพราะว่าเรามีรถเข็นน้อย <laughs> วันนี้แอดมินจะซื้อของนะครับ จะซื้อกล้วยไปทำขนม เดี๋ยวเราข้ามถนนกันครับ มาเลย ครับ นี่ครับ ข้าวของชาวบ้านนะครับ เนี่ย มาอุดหนุนกันนะครับ <laughs> คนริมโขง Channel ยาย ครับ ครับผม โอ้ขายดีนะครับยายเด้อครับ นี่ครับเพื่อนๆเรามาร้านผลไม้กัน เนี่ยลำไยนะครับสตอนะครับ อลังการงานเวอร์เลยครับ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
จะได้โลกเป็นแต่ตัวใหญ่
บรรยากาศกันสดๆเลยนะครับ ไม่ตัดต่อเสียงนะครับ แต่เวลามีเสียงเพลงผมจำเป็นต้องตัดออกนะครับ ติดลิขสิทธิ์ครับผม ดูนักเรียนครับ นักเรียนนะครับ อันนี้คือนักเรียนน่ารัก ของซื้อของขายครับ คึกคืนนะครับ รถให้บริการสามล้อฮะ มาดูเขาลุมอะไรกันนะครับเพื่อนๆนี่ส้มตำ ไปกันต่อครับ นี่มาดูครับ ดูผัก อยากได้อะไรมาเลือกเลย นะครับ ให้ดูบรรยากาศคนเยอะจริงๆนะครับ หน่อไม้นะครับต้มแล้วด้วย
บันดางได้เฮ้ยบันดางทางกาเขาโทรมา
ปลาครับ นี่ร้านลูกชิ้นนะครับ ดูครับไข่นะครับ
เลือกไก่ได้ครับกรรไกรใบตัดหญ้านะครับ มีจ๋ามีปลาครับมีสแตนเลส รับมีดก็ได้รับกรรไกรก็ได้ครับ
อยู่ทางเหนือพุ่นละวาย
อันนี้แอดมินจะเดินดูกล้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม สินค้าเราไม่มีนะครับ ดู จุดผ่อนปลนนะครับ ทางลงนะครับผม ทางลงทางขึ้น ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเห็ดครับเห็ดอะไร นี่เห็ดฟาง โลละ120นะครับ
โซโล่ไปเลยค่ะ
นะครับมีเห็ด
นี่ถึงว่าจะเข้า
นี่ครับเห็ดฟางนะครับผม ยอดเลยครับ มีสำล้อให้บริการนะครับ มัน Amazing มากนะครับเพื่อนๆ ท่านใดที่ไม่เคยมานะครับอยากจะเรียนเชิญนะครับ มาเดินดูสักครั้งนะครับ แล้วท่านจะ เห็นบรรยากาศแบบพื้นบ้านนะครับแบบดั้งเดิมนะครับแบบขายของกันแบบ อย่างนี้เลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องมีโต๊ะมีอะไรให้ยุ่งยากนะครับ นะ จุดที่พี่น้องสปป.ลาวนะครับขึ้นลงตรงนี้นะครับผม ครับมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจนะครับให้ความอำนวยความสะดวกนะครับ ซื้อไข่กันครับ ดู เป็นไม้เนี่ยไม้ละ20 3ไม้50นะครับ
เอาไข่ลูกด้วยไหม
ดูนะครับเพื่อนๆครับ น่ากินมากเลยครับ
ร้อนๆเนี่ยเห็นไหม
นี่ครับ ไม้ละ20 บาท ถ้าเอา3ไม้50 บาท
เอาด้วยไหมเนี่ย ร่วมได้ป่ะจ้า
ครับนี่ถ้าจะเอาแบบนี้ก็มีนะครับเนี่ย ครับ ครับ ไปกันต่อครับเพื่อน อุ้ยยำแต่แซ่บ
อยากบำรุงสายตาบอก
ไก่ชุดละ60 บาทนะครับ
หยอดเดียวหรือหยอดอะไร
เนี่ย ไก่หมุนครับเพื่อนๆขายดีป่ะยาย <laughs> ครับ
เป็นขนมไม้
นี่ครับโอ้น้ำผึ้งก็มี ผักขะแยงเป็นตาไปปลูกใส่หน้าเอาแต่
แคนตาลูป
ปลาครับ
300จ้า
เป็นปลาครับเพื่อนๆโอ้แต่ถ้าอ่อนเนาะ อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาขาวปลาขาว
อ๋อนี่ปลาขาวนะครับปลาขาวนะครับผม โอ้ใครอยากเห็นมาเห็นมาดูที่ตลาดลาวเด้อ ครับปลาขาวใหญ่นะครับ นี่หวายก็มี นี่บ้านปากปลาขาวอ๋อ มาดูที่ นครพนมก็มีนะครับ
อะไรคะเก็บของเหรอ
เห็ดปวกครับ แมงแคงลูกต่อไข่ต่อนะครับ หน่อไม้น้อย ไม้กวาดก็มี ขายกันริมน้ำโขงแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับแมงแคงนะครับ
เขากำลังเอามาอยู่
ใครอยากรวยมาตรงนี้เลยลอตเตอรี่ กับ นำบรรยากาศนะครับผม มาให้ FC ได้ชมกันนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผม จันทร์เดือนกรกฎาคม <coughs> วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้
คนเบื้องบนที่เหนือกว่าอยู่ในสภาไม่เอาจะไปเปิดอัน112นะมุกโมไปคนเดียว112
จังได้
มีกันทุก สัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ2 ครั้งนะครับผม นะครับ นี่เลยนะครับ
ได้จ้า ภาพที่รอดกันน้อง ตานั่นมันฮ้อน ไปเราไป
ไม่เขาก็ตั้งไว้เหรอ เราผ่าซื้อเขาผ่ายาง เดียวเด้อ
ปลาส้ม โอเคนะครับ FC ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และจะนำบรรยากาศ การค้าการขาย อาจารย์สวัสดีครับ